อ่าเรามาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องกันด้วย ปู่ย่าตายายทั่วบ้านเลย ที่มาดูตอนนี้ วันนี้เราก็มาเล่นกับแขกรับเชิญ ชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่า
ไม่บอก
ไม่บอก <laughs> ชื่อว่าไม่บอก ชึบชึบตอนนี้เราก็ยังเช้าอยู่
ก็เช้าน่ะสิเห็นเป็นค่ำเหรอ
ไม่
<laughs>
ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ไม่เผาหรือเปล่า
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ พอยุงกัดเราต้องตบ
ไม่ได้มุกมาจากที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ ไม่บอกงาเงียบกริบเลยเวลาตัดไม้
ก็เป็นปกติไม่ใช่เหรอ
อากาศแจ่มใสจริงๆ อากาศแจ่มใสจริงๆ
แจ่มใสมากเลย
อากาศแจ่มใสจริง หนูได้ไม้เยอะด้วย
ทำคุณพิงแหลกไหมคะ
พี่ข้าวฟ่างหนูได้ไม้เยอะเยอะ
อืม
เจ็ดอัน
อืม
<laughs> เยอะไหมล่ะ
เยอะมาก
พี่ข้าวฟ่างได้กี่อันล่ะ
สี่อัน
แล้วก็
และเก้าอัน
อุ้ยน้อยชะมัดเลย
แล้วของผิงล่ะฮะ
เจ็ดอันเยอะกว่าอีก
อืมอย่าทำมาพูด
<laughs>
เราต้องรีบสร้างบ้านนะ สร้างบ้านให้เป็นหน้าที่พี่เอง
โอเค หนูเป็นหน้า
ไปหาตัดไม้
ยังไงสั่งให้เราตัดไม้ตลอดเลย ไม่เชื่อหุยได้แอปเปิลด้วยเย้เฮ้ยเพิ่มเสียงก่อน เสียงเยอะเลย
อือหือหนวกหูมาก
เก่งไหมล่ะ เพื่อความสมจริงไงไอ้ข้อหนึ่งงามการสัตว์พอยุงกัดเราต้องตบ
ก็นี่ไงยุงสีขาวเนี่ย ไม่เห็นเหรอเนี่ยร้องแพ้เบอยู่เนี่ย
ยุงสีขาว อะไร
<laughs>
แต่มันก็เป็นสัตว์นะ แต่พี่ข้าวฟ่างไม่ได้ตบมันอ่ะ พี่ข้าวฟ่างตีมันต่างหาก
เอ้าก็ช่างมันเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ช่างมันเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
ก็อย่ายุ่งสิ
ทำไมอ่ะ
พูดมากเดี๋ยวไม่สร้างบ้านให้เลย แยก
ไม่
แยกกันอยู่ไหม
ไม่เอา
อืมก็อย่าพูดมาก
จุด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 
อืมแม่น้ำอรุณแขกรับเชิญเลย
จุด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  ของครับ โอ้ ฉันจะครับ ขวาน
เธอจะฆ่าใครอ่ะโอ้ไม่นะผิง
ฉันต้องคราฟขวานนี่คือหน้าที่ของฉันนั่นก็คือตัดไม้และฆ่าแกะด้วยหิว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  เย่ฉันชนะ พิงเวียน หรือคนไทยเขาจะเรียกว่าพิงเวียนหัวนั่นเอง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 
ฉันยังไม่คราฟเตียงดีกว่าร้อยเธอคราฟให้เพราะว่าของฉันมันคราฟไม่ค่อยได้เนี่ยนะ
ทำไม
มันคราฟยากมากเลย
ทำไม
ก็ช่างมันเถอะอย่ามายุ่ง
ทำไมอ่ะ
กวนฝ่าพระบาทชะมัดเลย
ไม่ได้กวนสักหน่อย
แล้วอะไรล่ะ
ก็กวนเฉยๆไง
อื
งา
ม
เย่ไม่ได้ไปรู้ พี่ข้าวฟ่าง
อะไร
พี่ข้าวฟ่างใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรเหรอ
เป็นคน
ทำไมอ่ะ
เอาก็เป็นคนมันดีอยู่แล้วไง
แต่ที่หนูดีกว่านี้หนูก็อยากเป็นคนนะใฝ่ฝันของหนูเป็นคนและอีกอย่าง หนูอยากเป็น
เป็น
อยากเป็น คนไทยบินได้ เอ้ยเอ้ย
เป็นบ้ามากใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะเจ๊
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลนะ
แถวนี้ไม่มีนะ
มีสิเดี๋ยวฉันสร้างให้
สร้างเร็วๆหน่อยสิฉันเป็นบ้าตายแล้ว
เฮ้ย หืมพูดเล่นเอามาเป็นจริงเลยนะ
ไม่เอาอะ มันเป็นจริงไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เล่นเกมอยู่ไงล่ะ
เจ้าหมูป่ากลับมานี่
โอ้ไม่รู้สึกหิวเลย
มันมีซอมบี้ไหมเนี่ย
น่าจะมี หรืออาจจะไม่มี
น่าจะ
น่าจะมีหรือไม่มี น่าจะมีหรือไม่มี
หยุด หยุดหยุดหนวกหู
แต่ไม่
ฉันบอกให้เธอหยุดเธอยังไม่หยุดอีก
หยุดแล้ว
ยังไม่เห็นหยุดเลย
ไหนอะ เธอก็ไม่หยุดเหมือนกัน หินฉันจะหินแล้วเพิ่งค้นค้นพบหินนั่นเนี่ย
ทุกคนได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย
หินหินหิน
เพราะว่าน้ำมาส่ง
หิน
มีเสียงด้วย
ไปเจ้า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 ใหญ่
กวนสมาธิสร้างบ้านชะมัดเลย
ในนี้มืดจังเลย มืดแล้วเหรอเนี่ย
ลองเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้
อย่าง
โอ้โหเช้าอากาศสดใส ได้หินมาแล้ว กล่องกราฟครับ ครับเตาก่อน ไหนดูสิเตาของฉัน อ่าเตา
ลองแล้วว่าจะจอดแล้วก็แบกเข้ามา
หนูครับเตาแล้วนะหนูจะทำหนู
โอเค
มา
จะทำฟืนรอเลยแล้วกัน
ผมยิ่งว่ายายไม่มีน้ำยังไงก็หมดแล้วเด้อป่านนี้ว่ะ
อืม ไม้ และไม้ ฮะ และไม้ และไม้
อืมเดี๋ยวก็ได้แล้วมั้งนะ
และไม้ และไม้ แล้วฉันก็รอให้มันเผาเสร็จ นี่ เผาสิ
มีสักอาทิตย์หนึ่งตาย
นี่ พี่ฟางหนูมีความคิดอะไรเจ๋งๆล่ะ
โอ้ยรีบเอาไม้มาให้พี่เถอะ
ได้เลยนี่ไง
สามวันยายสี่วัน
ไม้สีอะไรอ่ะ
สีขาว
แต่หนูมีแต่ไม้สีน้ำตาลนะ
อืมส่งมาเลย
โอเค แต่ต้องดูหนูคิดค้นของใหม่นะ
อืม
มาเอาสิ
มีแบบไม่คราฟไหม
มีสิ
ขอ อืมบล็อกใหญ่มากเลยตั้งแต่กรานอัปเกรด
เพราะมันอัปเกรดใหม่ยังไงล่ะ
จอด ก็แบกมาอยู่
นี่ก็บ้าง
เพราะว่ามันไม่มีลูกน้อง
ดูหนูหน่อยสิ
อะไร
หันหน้ามาหาหนู
ไม่หยุดใจแต่มันไม่มี
ปู
เออ
น
ทุเล่
ก็เลยไม่ค่อย
นั่นแหละความคิดค้นใหม่ของหนู บ๊ายบาย
ใครๆก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่อันนี้มันทำยากกว่านะ
อืม
ครบแล้วครับสามถัง ครับยาย
ไปตัดไม้มาให้ใหม่ส
ว่าแล้วป่านินี้ยายหมดแล้วยายหมดแล้ว
มีไม้อย่างแบบยังไม่คราฟในเตานะ
ข้างมันเถอะเดี๋ยวฉันไปตัดเองก็ได้
ฉันจะตัด มันคือหน้าที่ของฉัน
ฉันก็จะช่วยตัดไง
ไม่ได้
ลองเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวไม่ได้ เกี่ยวไฟเขาอยู่
ทำไมไม่หิวสักทีเลยเนี่ย
ไม่มีปีศาจมั้ง
น่าสิ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วเธอจะหาอาหารทำไมอ่ะ
เอาก็หาเผื่อไว้ก่อนไง เผื่อได้ยินเสียงพี่บี้มา
พี่บีเดสกา
ใช่
แถวนี้ไม่มีแกะเลยเหรอ
ได้มาแล้วสาม
แต่หนูได้แค่หนึ่งเอง
ป้ายังไม่ได้กินข้าวเลยลูก ทั้งวันเลยไม่กินข้าวเลย
อุ๊ยอุ๊ย มีแกะไหมเอ่ย มีแกะไหมเอ่ยมีไหม
ไม่มีครับ
มีแกะไหมเอ่ย
ใกล้มืดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มีแกะเลยเหรอ โอ้ยน่าเบื่อจัง ใกล้มืดแล้วต้องรีบกลับบ้าน
บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรเรายังอยู่ได้ อยู่บ้านใต้ดินก่อนก็ได้
บ้านใต้ดินเอาเป็นในบ้านไหม
อืม ตกน้ำ
ขึ้นเอาเอง
ได้เลย อู้ มีของมาบดบัง นี่ก็บ้านช่วยด้วยเด็ก โอ้ย วันนี้จะอยู่รอดไหมเนี่ย
น่าจะไม่ น่ามีเสียงพี่บี้มาแล้ว พี่บี้หนูขอร้องเถอะ หนูกด subscribe ให้พี่แล้วพี่อย่ามาทำอะไรหนูเลย
ไหนอะมองไม่เห็นอะไรเลย ไฟ ไฟ พกมาอยู่
ฉันไม่น่าสร้างบ้านหลังใหญ่เลย
เดี๋ยวฟังมองเห็นอะไรไหม
เห็น
ไหนนะ หนูมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย เขายังชั่วใช่ไหม
โอ้ยมืดตืดเลย
ก็ไปขุดเตาเผามาสิ
รออะไร
อันนั่นไงหิวแล้ว
อยู่ยังเอาอาหารไหม
เฮ้ยพี่แก้วพี่แก้ว
หลบมันก่อน อุ้ยอุ้ยตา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 ย
ยิงไม่โดนสักที <laughs> แต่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  ยิงกูทำใต้ดินเร็ว
<laughs> ได้เลย
เย่ เย่ เย่ยิงก็ไม่โดนสีมือ กากมากเลยอะพี่เกล
วิ่งลงมาก่อนดีไหม
ไม่ดี ปิดเร็ว
อ้ายไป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 
เร็วปิด
ปิดไม่ได้ ไม่ทันแล้ว จะตาย จะตาย
ทิ้งถอย
ได้โหตาย
นี่มันตายแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นบ้านอยู่ ตายยัง เสียงพี่บี้ ได้ยินเสียงพี่บี้อย่างชัดเจนเยอะฟัง เข้าด้วย พี่ก็ฟัง เข้ามาหน่อย ซอมบี้ เซฟนี้มันช่างโหดร้าย ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ย พี่ก็ฟัง
อย่าหยือ เดี๋ยวพี่พยายามช่วยอยู่นะ เดี๋ยวนี้
พยายามช่วยเนี่ยนะ ไม่เปิดให้หนูเข้าสักที
เอ้าก็พี่กลัว
กลัวอะไรล่ะตัวเองนะเอาของหนูไปหมดแล้ว หนูนะไม่มีอะไรเลยสักอย่าง พี่เขาฟังหนูเห็นซอมบี้เต็มๆแหละ
โอเค ก็รีบวิ่งเข้าบ้าน
เข้ายังไงล่ะดูดิ ซอมบี้อยู่ในบ้านพอดีแหละ
เฮ้ย
ดูดิ
ในบ้านเป๊ะๆเลยเหรอ
วันนี้ก็อยากขอลาไปก่อน จริงๆ
เอิ่มค่อยเจอกัน อี พี สองนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง พี เค จี จี สองแปดสามหกด้วยนะคะ
บายบายกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด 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 กดไปหมดเลย โอเค <laughs> บายบาย เอ้ย ไอ้ นี่แน่เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาสิอ้าวเจ๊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 อ่าบ๊ายบาย
พี่กำลังจะ